ป๊าดดอกแข็งแฮงอ้าย
โอ้ โห
ป๊าด
สุดยอดอืม
ขอบใจที่ว่าได้น้ำหมากมันไปย้อนลูก
<laughs> จอดรถปุ๊บพอเลยพี่น้องเอ้ย
โอ
นี่
้
ว้าสวยงามแฮะ
ว้าบ่ได้เจ้าจะไม่กิน
ปาดขานะครับแล้วคนหลาย
จะกินได้บ่ได้หังค้ากันเสีย เจ้าจะเอา แม่นบ่ เออไปสิเอาผู้เดียว
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม พอกันอยู่ทั้งคู่ครับวันนี้ครับ อยู่อำเภอน้ำหนาวนะครับพาพี่น้องมา ปีนภูเก็บเห็ดเบิงนะครับ ได้ยินเขาเจ้าซาว่าเห็ดทางพี่ออกหลายเนาะครับเนาะ มาสองคนนะครับ
สวัสดีจ้า
มาสองคนแต่ว่าทางนี้ไปบ่ได้แล้วย่างขึ้นไปเอาจังใดกะไปเบิ่งน้ำกันครับมาหาอยู่หากินต่างถิ่นนะครับมาไกล
กินบ่ได้ก็เด้อของคุณขาวใหญ่บัดนี้
บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับมาหากินต่างถิ่นเอาจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมสองคนนำนะครับ เจอแล้ว นี่
ผู้คนไปเอาอยู่ดินี่เห็ดอันนี้
นี่ครับนี่เต็มเลย
อาทิตย์จะบ่เอาข่อยก็บ่เอาโอ้ข่อยเก็บนั่นแน่
นี่
ข่อยเก็บพ่อคือกัน
โอ้เอา เอาเลยครับอืม
โอ้พี่เออพี่อยู่พี่เต็มบ่เห็นอีหยัง
งามครับ พี่ อันนี้แม่แล้วมาแต่ผู้เวียงนะครับ
<laughs> มาแต่ปูเวียง
ได้เต็มตาแล้วว่าว่าท่านได้ <laughs> ผมเพิ่งลงรถบางอย่างนึงครับนี่
โอ้
โอ้ลงรถกับพ่อเป็นหมู่เลยครับ
โอ้ยเดี๋ยวพ่อจังสี่ล่ะมันบ่เคยพ่อจากแค่เห็นแดงๆ
เมียนครับ <laughs> โอ้
พี่พี่อ้ายเหยียบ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 
งามแฮง
พ่อสี่ละ เอาพ่อมาได้ด้วยทั้งกัน
กำลังเกิด
เห็นจะเพิ่นลงเฟซลงไลน์ไป
เมียนครับผมก็มาตามนั่นแหละ
ไปเก็บเอาสายมาสะอ่อนอะไรเถอะวะ
ไกลปันไดก็มา
หนูก็ถามเพิ่นมาแต่เพิ่นลงอันนี้แล้ว
อืม มาตามคือกัน
ก็เลยถามเพิ่นมา
ที่เหลือ แดง พี่น้องพ่อให้ข่อย ก็ได้
ป้าดพี่
เก็บอย่างเดียวกินบ่ได้บ่จ๊ะ
ข่อยยัง มันอยากเดือดอยู่
<laughs> พี่เต็ม
อยากพ่อ
อันเฮ็ดอีหยังจ้ะเนี่ย
เลย
เขาเห็นหน้าขาว
พี่กินได้บ่นี่
เก็บเอาโลดเห็นหน้าขาวตัวนี้ต้นชุบนี่ใจแม่นบ่น่ะเจ้าบ้าน
กินได้
น่ะ
แม่นเก็บกินละ เก็บเอาโลด
อืม
เก็บเอาหกเลยนะแม่น
โอ้ แม่เบิ่งพุ่นน่ะ
เก็บเอา
ป้าดพี่เต็มเลยครับ
แม่
จะโอ้
ลูกก็ได้ นี่ละอย่าพ่อจังซี่ละ
ลูกสี่หลาย
พ่อพอพี่น้อง
ลูกก็ได้ลูกก็ได้
<laughs> พี่น้องพี่น้อง
แซ่บ
พี่น้องผู้เวียง ผู้ใดครับ
อีก ต้นโคกก็เดียว
อืม
เก็บดอก
น่ะเต็มเลยครับพี่น้องครับ
เป้าอยู่ใส่ของเคยกิน
กำลังออกเนี่ย
เอาอย่าเป้าหลาย ว่าโลดด้านเจ้าเอาก่อน นั่นเขา
จุ่มเดียว
จังซี่ล่ะ
มันกินได้แท้สิ
อ้าวไปพูดอื่นไม่จะเห็นแต่นี่ล่ะ
ต้นโคกบ้านเฮานี่เด้
ท่านได้ตัดขาครับคนหลาย
กินมาได้ก็อยู่น้ำกันเบิดนี่ล่ะเอ้า บ่ได้เอาไปเขาแห้งจากพ่อเห็ดอันนี้ แม่นบ่
อืม
ได้ก็กินได้มันหึนบ่ บ่ โอ้ยคนมุนไปเฝ้าไปเบิ่งคุณนะ ไปจองเงินเพเวอร์เพเวมา
อืม
ที่ได้ลงเฟซนำ
อืม แม่ขอบใจที่บอก
ขอบใจที่บอก ได้น้ำหมากมันไปย้อนลูก
<laughs>
ลง
นี่ครับโอ้มีแต่ดอกงามๆเอ๊ะ
บ่ ไอ้ยายเพชรลงผู้เดียว เป็นหมู่อยู่
อื
ว่าว่าว่านี่แหละไอ้พ่อใหญ่หมานเบิ่งสิ
ม
โอ้ป้าเฒ่า
ผมบ่ได้ปาดขานะครับแต่คนหลาย
เออ จะกินได้บ่ได้หังค้ากันเก็บ เจ้าอย่าเอา แม่นบ่ เออไปสิเอาผู้เดียว กินบ่ได้เจ้าอย่าเอา ว่าจังซั่น วางซั่นแล้วเจ้าอย่าเว้าดู สิเอาก็เอา ว่าสิวางซั่นบ่เคยเก็บนะนี่ละเห็ดพก
อืม
อย่าว่าเอาไปกินแล้วเป็นข้าวอีกเด้อ
ฟังข่าวเอาเด้อพี่น้องเฮา
<laughs> ฟังข่าวเอา ยกแก๊งเลย
พี่น้องทั้งภูเวียง
จักมันเห็ดอิหยังครับพี่น้องครับนี่ฮู้จักคล้ายๆเห็ดข่าแต่ก็บ่แม่น
โอ้คุณพี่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 
โอ้ยลูกกูกันเหยียบไปทั่วที่ทั่วแดน
ครับมันหลาย
ลูกกับฟ้าว
มันหลายแม่มันหลาย
มันไหล
<laughs> มันหลาย เก็บบ่ทันต้องเหยียบไปแน่
พี่ตอนนี้ก็ยังเอาบ่เบิด
เต็มเลย เต็มเลยครับ
มันต้องคอยเก็บ
เห็ดก้นโคก อืม อย่ามากิน
เ
บ่ได้เจ้าจะไม่กินเก็บ
ฮะ
แพงกับแพง ป้าเท่านึงเก็บของไว้ แต่ว่าคนอยากลงเฟซ
โอ้เก็บเลย
โอ้
เนี่ย ว่าได้น้ำหมากแดงหมู่นึงอะเด้อหมู่น้ำหมาก
โอ้งามแฮะ
อ้ายบ่ได้ตัดขานะคนหลาย
หนา เยอะ
เออเออหนูก็บางอันตัดบางอันก็บ่ตัด
พอแล้วเห็ดดำ เห็ดอยู่ไหนนี่ก็มี
ค่อยไปตัดเอาทีหลัง
นี่ แซ่บ
พุ่นน่ะโอ้
ป๊
ไปส่วน
งามแฮง
าดงามครับ
มาแล้วไปสิเด็ดบ่เด็ด
เอาพุ่นพุ่นพุ่นดอกพุ่นพุ่นพุ่น
ย่างต่อขึ้นไป ใครอยู่กับมื้อนี้บรรยากาศ ค่อนข้างที่จะดี ครึ้มๆ ย่างไปผู้กลับก็หลายนะครับเขาเจ้าได้ผู้ละเต็มตา
ไม่ได้ใช่หรอก
โอ้พี่ครับ
โอ้ดอกไม้สวยครับ โอ้ งามแท้
โอ้งามเลย ดอกเป็นไงเลยขาแข็งปักเลยบ่
อืม ขาแข็ง
โอ้อยากพ้อเป็นหมู่เดะเนาะ ไปครับ คอยหาไปเรื่อยๆ
มันบานเนาะ
บานแรง ป๊าดพี่น้องครับ งามงาม
โอ้ยเป็นงามแท้
นี่ สวยงาม เห็ดถ่าน
ขาแข็งปก
กำลังเกิด ย่างมาตั้งไกลพ้อเห็ดระโงก ดอกเดียว ไม่มีหมู่มีพวกบ่ นี่โอ้พี่พี่น้องครับเป็นจุ่มเลย นี่ นี่พูดอะกำลังเกิดครับ อืม โอ้พี่ นี่ ทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ นี่ครับโอ้พี่ พี่ นี่ครับ อืมเกิดเป็นกลุ่มเลย ปาดโถ พี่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  พี่พี่สอง นี่นี่ สวยๆเลย กำลัง เป็นตาฮัก นี่ แต่ละอีกกลุ่มหนึ่ง
พี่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 
อืม
อืมขายาวครับ
ขายาว
พี่ แข็งปก
นี่เห็ดกอแดงครับ ไปครับค่อย หาค่อยย่างไปเรื่อยๆครับ พ้อเห็ดระโงกดอกเดียวย่างจน ขาล้าครับส่วนหลายจะเป็น เห็ดถ่านนะครับออกหลาย ป๊าดพี่น้องครับพี่น้อง เกิดแต่สะอ่อนแห้งบ่พุ่นเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ เก็บโลด หึ น้อย เงินกระดอกน้อยพี่ พี่ ผมบ่ได้ตัดขานะครับเด้อ ค่อยไปตัดทีหลัง คนหลาย นี่ อืมไม่ได้เห็ดนี่เต็มเลยครับ อ่าพี่น้องครับเห็ดถ่าน ดอกใหญ่เลย คุณ มีสองดอก ดอกงามงามใส่เห็ดผง
อืม
เห็ดผงชาติ
โอ้ดอกงามแฮง
มึงครับ พอของดีแล้วเห็ดถ่านนี่แหละที่ตามหา
ป้าดดอกแข็งแฮงอ้าย
โอ้โห
ป้าด
สุดยอดอืมโคตรงามครับ มาทางปีครับ ปี นี่งามๆเลยเอาเอาพุ่นก้อนเอา
อืมขาแข็งแฮง
อืม กำลังนุ่มๆเลย
โอ้งามแฮง
โอ้โห ดอกกำลังนุ่มๆเลยเนาะ อ่าพี่ทางพี่ครับพี่น้องครับ จอดรถปุ๊บพอเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
นี่ อ่าสวยงามแฮง หมู่เดียว หลายดอกเลยพี่พี่ครับพี่ครับพี่ทางพี่สองดอกพี่น้องเอ้ยดอกบางไงเลย เฮ้ย อืมสองดอกครับคุณนะ <laughs> กำลังจมหาเห็ดถ่านพอดีครับพี่น้องครับ
อืม
อืมขาตันปักเลย นี่ครับหลีอยู่พี่ งามแห้ง
นี่
อ่าได้อยู่เอาไปหนึ่ง แล้วแต่ผู้แล้วแต่ผู้ใดสิได้เนาะ
โอ้แน่น ป้าดแน่นแฮง
จอดหมองได้ก็มีเบิดนะครับเห็ดกำลังออก อ่ะเอาทางไหนต่อ
พี่นี่
ทางหลังครับโอ้ยางแห้งบ่ได้ครับเดี๋ยวย่านเหยียบเพราะว่าบ่ทันได้เคลียร์อยู่
อู้พี่พี่พี่
นี่
ไอ้ายบุญาไอ้
ป้า
บุญา
ด โอ้โชคดีแห้งครับบุดาเบิ่งครับบุดา
ยังไม่ได้เคลียร์เลย
สี่ดอก
ยังไม่ได้เคลียร์เลย
เอาจัดการ โอ้นี่แหละที่ที่เห็นก็เจ้าได้เต็มรถเต็มล่าเมื่อ
คุณน่ะ
อืมสวยงามมาก อันนี้เป็นกล้องโทรศัพท์ด้วยครับเด้อบ่รู้ภาพกับเสียงสิตรงกันบ่ ว่ากล้องอันนั้นผมแบตเบิดละพี่ โอ้ ขาแน่นปักเลย หนึ่งกับตำบักหุ่ง
โอ้ย แน่นแฮะ
ขาบ่โกนเนาะโห ขาบ่โกนนะครับพี่น้องครับพี่ อืมคือจอดถึกหม่องแท้ จอดปุ๊บเห็นเลย
โอ้ย ปุ่นน่ะขาแน่นอยู่
อืมขาแน่นสุดยอด หนึ่งดอกมาทางพี่ครับบุดา แต่สะอ่อนแห้งมีแต่ดอกบางนี้
โอ้เต็มฝ่ามือหนูเลย
ว้าเถอะ มาทางไหนอีกมาทางพี่ มาทางพี่ครับอยู่ข้างกัน ใช่ละ อ่ะนี่ นี่เลย ห้อยคนเคลียร์เต็มเลยเนาะคุณดอก
อืมพุ่นอ่ะอุ้ย้ขา
โอ สุดยอดครับ มึงหมู่เดียว ใส่โซ่พี่น้องมึงดู พี่
อุ้ยพุ่นอ่ะ
หมู่เดียวบ่ทันได้เคลียร์เอาเดี๋ยวเคลียร์มันก่อนครับหาหมู่มันก่อน พออีกดอกหนึ่งครับ อืมตัว
ย้อนแมวบกกิน อือหือ
สรุปครับพี่น้องครับผลงานมื้อนี้แบตผมเบิดนะครับว่าสิอัดต่ออยู่ว่าซั่น อันนี้เป็นกล้องโทรศัพท์ มีแต่ดอกสวยๆครับเอา ฝากไว้ตัวนี้ครับผมหมานอยู่ เดี๋ยวสิย่างต่อป่าหน้าอยู่เดี๋ยวเก็บเห็ดหน้างัวจักหน่อยค่อยสิออกจากป่าครับ เอาค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับผมสวัสดีครับ